ยอดมงกุฎค่ะ เขากัดสีแล้วนะคะ
เป็นไงอ่ะ เจ๋งป่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องคุณต้นไอทีค่ะ ต้อนรับน้องใหม่ 4 ต้นด้วยกันค่ะ
นะ
เรามาดูกันเลยว่าวันนี้เรามีน้องใหม่อะไรบ้าง
ค่ะ
นี่ต้นแรกเลยนะคะ ยอดมงกุฎค่ะ นี่1ใบนะคะ แต่ว่าเขากัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วตัวต่อไป ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ชายชลค่ะ ชายชลนะคะ แต่ว่าน้องกระถางเล็กเกินไป วันนี้เราจะต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่กระถางเขาเล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ นี่เขากำลังกัดสีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ เราจะใช้ระยะเวลา เท่าไหร่ในการที่จะทำให้น้องบอนสี ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ของเราเนี่ยค่ะ กัดสีนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นบอนสีที่สวยมาก ช่วงที่เขากัดสีนะคะ เราต้องใช้เวลาให้เขากัดสี นิดหนึ่งนะคะ นะคะ จะเป็น ปูแดงค่ะ นี่เขา ฟอร์มกอนะคะ สวยแข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวให้ดูระบบรากเขานะคะ ปูแดงค่ะ ปูแดง นี่ค่ะ เขา ไม่ได้แล้ว ถ้าลักษณะเช่นนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครเลี้ยงบอนสีแล้วรากเดินดีขนาดนี้นะคะ ท่านผู้ชม จะต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ จะต้องเปลี่ยนกระถางเพื่อให้ที่เขา มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตนะคะ เขาจะได้กัดสีออกมาสีสวยๆนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถาง วันนี้แอดมินจะ เปลี่ยนทั้งหมด เอ้ย ไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะว่ายอดมงกุฎนี่เปลี่ยนมาจาก เขานี่ต้นนี้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการได้รับบอนสีมา บอนสีทั้ง4ต้นนี่ค่ะ เขา เลี้ยงอยู่ในตู้อบ เพราะฉะนั้นเราเอามาเนี่ยค่ะ เราจะต้องทำให้เขา แอดมินจะทำการอบเขาก่อนนะคะ อบต่อเพื่อที่จะให้เขาโตแล้วก็จะเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้เหมือนต้นอื่นๆที่แอดมินทำนะคะ นู่นนะคะ เนี่ย เหมือนต้นอื่นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เริ่มแรกเราก็มาเตรียมดินนะคะ ดินที่แอดมินจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นดินก้ามปูค่ะ นี่เป็นดินก้ามปูเลย ซึ่งหมักแล้วนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วดินก้ามปูเนี่ยค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ จะต้องทำการหมักก่อนนะคะ หมักนี่อันนี้หมักมาแล้วนะคะ หมักดินอะไรเรียบร้อยแล้ว 1 เดือนนะคะ 1 เดือนให้นำมาใช้นะคะ จะได้ผลดี นี่ค่ะ พี่ๆ FC จะเห็นว่านี่นะคะ ใบเนี้ยจริงๆไม่ใช่หลอดนะคะ เป็นใบที่เขาเกิดขึ้นมาอาจจะเสียหายไปนะคะ เสียหายไป เพราะฉะนั้น ต้องเด็ดใบนี้ออกนะคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ นี่เด็ดค่อยๆเด็ดไป เด็ดให้ถึงโคนเลยนะคะ เพื่ออย่าให้ติดไว้อะค่ะ เพราะ เนี่ยค่ะ เพราะจะทำให้เรา ทำให้ บอนสีเราไม่เจริญเติบโตค่ะนะคะ คว่ำมาเลย คว่ำน้องลงไปนะคะ เนี่ยระบบรากเขามีรากแล้ว รากแทงออกมาแล้วอย่างนี้ค่ะ จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระถางนะคะ ต้องมีการเปลี่ยนกระถาง ใส่น้องลงไป อย่างนี้เลย นี่หนึ่งต้นเลย เรียบร้อยแล้วหนึ่งต้น ง่ายๆค่ะ ใส่เขาลงไปนะคะ ก็อย่างที่บอกคือไม่ต้องใส่เยอะ แต่ว่า ใส่ให้ครบ นี่หนึ่งต้นเรียบร้อยค่ะ ต้นที่สองนะคะ
ขออนุญาตกอวิดีโอเร็วค่ะสำหรับการเปลี่ยนกระถางบอนสีทศกัณฐ์และบอนสีปูแดงค่ะ
ชอบจริงๆแล้วบอนสีน้องเขาจะชอบดินร่วนนะคะ ไม่ต้องกดเขามากค่ะ ใส่เข้าไปแค่นี้ นี่ค่ะ เรียบร้อย ปูแดงค่ะ นี่จะสวยมากฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนนะคะ ตอนนี้เขายัง ไม่โตเท่าไหร่นะคะ นี่สวยนะคะ
โอเค
ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นเบบีอยู่เลย1ใบนะคะ ยอดมงกุฎค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะต้องอบน้อง เขาอยู่ในตู้อบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาอบต่อเพื่อที่จะให้เขาแข็งแรง จะเอามาไว้นอกตู้ค่ะนะคะ แต่ถ้าแอดมินมีตู้ก็จะเอาไว้ในตู้ก็มันก็จะโตเร็วนะคะ ก็มีผลดีผลเสียก็คือว่าถ้ามีตู้เขาใบเขาโตเร็วแล้วก็ใบก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้ก็จะ แข็งแรงนะคะ ก็ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านก็ลองเลือกเอานะคะ ว่าจะอยู่นอกตู้หรืออยู่ในตู้ หรือบางท่านก็มีตู้อยู่แล้วก็แล้วแต่เลยนะคะ อาจจะใช้ทั้งสองวิธีก็ได้ค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะค่ะ
มาดูขั้นตอนการอบกันค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะสำหรับที่จะให้บอนสีของเราที่จะอบนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางน้องแล้วอะค่ะ โอเค นี่ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำให้เขา ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่เหมือนกัน อ๋อ ยอด ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้ว เราจะ อบน้องไว้ประมาณ1 เดือนนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรง เพราะที่เขามาเนี่ยเขาอบ เขาอยู่ในตู้ นะคะ เดี๋ยวเราจะมี แต่เราไม่มีตู้แต่เราวันนี้ เราจะดัดแปลงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง1 ฝาเพื่อที่จะให้เขา แบบ ฟื้นตัวเร็วนะคะ อันนี้ นี่แอดมินใส่1 ฝาเลยนะคะ ให้เขา เนี่ยใส่ข้างล่างไป เดี๋ยวเวลานั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดซึมเองนะคะ ให้เขาสดชื่นนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เทให้เขา ได้น้ำนิดนึงนะคะนี่ แอดมินจะใช้ถุงค่ะนะคะ ถุงนี่แหละ ใส่น้อง จ้า วางลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่วางลงไปอย่างนี้ แล้วก็เอาถุง ยกถุงขึ้นนะคะ นี่
สำหรับคลิปนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีมาเล่าประสบการณ์และวิธีการทำจริงๆให้กับพี่ๆ FC และท่านผู้ชมได้ทราบนะคะว่าเราสมควรที่จะ ทำแบบไหนบ้างเมื่อเราได้บอนสี ที่ลักษณะการปลูกไม่เหมือนกับที่เราปลูกค่ะ
นี่จ้าตู้อบแอดมินเป็นไงคะ นี่ แบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลยนี่ เป็นไงอ่ะ เจ๋งป่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะนี่ เห็นด้วยว่าข้างในเป็นยังไงนะคะนี่ ลงทุน20 ถึง 40 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เกิน100นะคะ ไม่เกิน50 บาทนะคะ ตู้นี่ใส่ได้ทั้งหมด เท่าไหร่4กระถางค่ะ ใส่ได้ทั้งหมดเลย4กระถางนี่
ฝากพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ